สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยถึงข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยนะครับ เมื่อประเทศไทยได้สิทธิ์จัดการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มถึง 3 กลุ่มด้วยกันเป็นข่าวดีสุดๆนะครับ รวมไปถึงไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของพี่เจชนาธิปกันหน่อยว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากเกมล่าสุดเจ็บตอนวอร์มทำให้ไม่ได้ลงเล่นนะครับ แต่คลิปนี้ช่วงแรกฝากช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยครับ มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์พร้อมกับคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมได้นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับจะไปคุยถึงข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับ ก็เป็นทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เนี่ยได้มีการประกาศชาติเจ้าภาพที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข่าวดีก็คือประเทศไทยนะครับได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพถึง 3 กลุ่มด้วยกัน และมีสิทธิ์จะเป็น 4 กลุ่มด้วย ก็อย่างที่ทราบนะครับในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 ในครั้งนี้เนี่ยมีทีมจากไทยไปร่วมการแข่งขันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ได้ทำการยื่นขอสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดรอบแบ่งกลุ่มนะ ปรากฏว่าก็ได้ด้วยนะครับ โดยที่แน่ๆ3ทีมเนี่ยที่จะได้จัดก็จะมี BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพในกลุ่ม F การท่าเรือนะครับจะเป็นเจ้าภาพในกลุ่ม J แล้วก็ราชบุรีมิตรผล FC นะครับที่ได้สิทธิ์เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากเจียงซู FC เนี่ยแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกยุบทีม ก็จะได้เป็นเจ้าภาพในกลุ่ม G เช่นเดียวกันนะ ขณะที่สิงห์เชียงรายนะครับถ้าเกิดผ่านรอบเพลย์ออฟเอาชนะแดกูได้ ก็จะเป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกัน ก็ต้องลุ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ AFC เนี่ยยังได้ตัดสินใจเลื่อนการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของโซนตะวันออกนะครับ ตามแผนเดิมเนี่ยวางแผนเอาไว้จะแข่งขันในวันที่ 21 เมษายนถึง 7 พฤษภาคม ไปเป็นช่วงมิถุนายนถึงกรกฎาคมนะครับ โดยเขาคำนึงถึงข้อจำกัดการเดินทาง เนื่องด้วยการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงและเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ไปไล่เรียงกันหน่อยกลุ่ม F ที่ BG เป็นเจ้าภาพเนี่ยคู่แข่งก็จะมีอุนซานฮุนไดแชมป์เก่าจากเกาหลีใต้ เวียดเทลจากวีลีกเวียดนาม และก็ทีมจากรอบคัดเลือกระหว่างเซี่ยงไฮ้จากจีนแล้วก็บิสเบนโลจากออสเตรเลีย หรือคายา FC จากฟิลิปปินส์นะครับ โดยคู่นี้เนี่ยจะใช้ที่สนามลีโอสเตเดียมกับมธรรมศาสตร์รังสิตนะ เป็น รังเหย้าแข่งขันในกลุ่ม F ครับผมขณะที่การท่าเรือที่เป็นเจ้าภาพในกลุ่ม J กันหน่อยกลุ่มนี้จะมีกวางโจวเอเวอร์แกรนจากจีนนะครับคิดฉีจากฮ่องกงแล้วก็ทีมจากรอบคัดเลือกระหว่างเซเรโซโอซาก้าจากญี่ปุ่นเมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลียแล้วก็ชานยูไนเต็ดจากเมียนมาซึ่งกลุ่ม J เนี่ยจะใช้ช้างอารีนากับสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา จัดการแข่งขันนะครับขณะที่กลุ่ม G ของราชบุรีมิตรผล FC เนี่ย ทีมร่วมกลุ่มจะมีโปฮังสติลเลอร์จากเกาหลีใต้นาโกย่าแกรมปัสจากญี่ปุ่นแล้วก็ยะโฮดารูตาซิมจากมาเลเซียตอนนี้กำลังหารือว่าจะใช้สนามไหนผมเชื่อว่ามิตรผลสเตเดียมมีโอกาสผ่านเกณฑ์และน่าจะได้ใช้นะครับส่วนอีกสนามก็ต้องรอดูนะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะเรียกราชบุรีไปคุยนะก็ดูกันว่าจะได้ใช้มิตรผลหรือเปล่าหรืออาจจะต้องใช้สนามอื่นอันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ขณะที่ทางฝั่งเชียงรายหากผ่านรอบเพลย์ออฟไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จก็จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเช่นกัน คือถ้าเกิดเชียงรายสามารถผ่านแดกูได้นะผมบอกเลยว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงนะครับที่มีทีมจากไทยลีกเล่นรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอล AFC Champions League พร้อมกันถึง 4 ทีมนะครับคือมากสุดของเราเนี่ยในยุคหลังๆก็แค่ 2 ทีม ในปีที่ SCG เมืองทองกับบุรีรัมย์นะนอกจากนั้นก็ 1 ทีมหมดเพราะว่าเราไม่ผ่านในรอบเพลย์ออฟนะครับซึ่งถ้าเกิดมันเป็นไปได้เนี่ยมันทำให้ฟุตบอลไทยของเรามีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นแน่นอนและได้รับความเชื่อมั่นเยอะขึ้นเพียบเลยนะครับ คือผมพูดตามตรงว่าฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้ในปี 2021 เนี่ยสโมสรจากไทยลีกมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงพอสมควรสิ่งแรกนะครับคือการเล่นที่ประเทศไทยเนี่ยมันสำคัญมากๆมันทำให้เราได้เปรียบพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศก็อย่างที่รู้ครับประเทศไทยเนี่ยร้อนพอสมควรนะครับร้อนทั้งปีพูดกันง่ายๆนะครับ เวลาทีมจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเยือนเนี่ยมันเป็นผลมากๆนะเพราะว่าจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยอากาศบ้านเขาค่อนข้างเย็นพอมาเจออากาศร้อนและถ้าไม่มีเวลาปรับตัวเยอะมากๆเนี่ยการวิ่งของเขามันจะไม่ได้ 100% นะครับมันก็อารมณ์เหมือนเราไปเยือนญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนในช่วงอากาศที่ติดลบอะเราก็ไปสู้ไม่ไหวหรอกครับเพราะว่าอากาศมันเย็นวิ่งไม่ออกเหมือนกันคราวนี้แหละเราจะได้เปรียบในเรื่องนี้จริงๆนะครับผมเชื่อว่าอุณหภูมิมันเป็นผลจริงอยู่ที่มันมีเวลาปรับตัวนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันคงไม่มีเวลาปรับตัวเป็นเดือนหรอกเต็มที่แค่ 1-2 อาทิตย์เพราะฉะนั้นมันก็ยังปรับตัวได้ไม่เต็มที่ซึ่งจุดนี้เนี่ยทีมจากไทยลีกจะได้เปรียบคู่ต่อสู้เยอะมากๆครับ อีกอย่างนะครับตัวแทนจากไทยลีกเนี่ยเวลาเล่นในบ้านในศึกฟุตบอล AFC Champions League มักจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถ้าย้อนไป SCG เมืองทองรวมถึงบุรีรัมย์เนี่ยในรายการ AFC Champions League ก็เล่นดีอย่างมากในบ้านนะครับเป็นจุดเด่นเลยโดยเฉพาะทางฝั่ง SCG เมืองทองก็เคยล้มทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียมาแล้วอย่างคาชิมะเอลเลอร์ที่ตอนนั้นเป็นถึงแชมป์ฟุตบอลเจลีกแต่เมืองทองสามารถเอาชนะได้นะครับแล้วก็สู้ได้อย่างสูสีกับคาวาซากิฟอนตาเล่ในรอบ 16 ทีมนะขณะที่บุรีรัมย์เล่นในบ้านเขาก็เคยล้มทีมยักษ์ใหญ่จาก J League K League หรือ Chinese Super League มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกชัดเจนว่าเมื่อสโมสรไทยเล่นในบ้านของตัวเองในการแข่งขันฟุตบอลระดับเอเชียเราก็สามารถสู้กับทีมระดับท็อปได้ดี ทั้งเรื่องของสภาพสนามเรื่องของสภาพอากาศซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของแฟนบอลก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะสามารถเข้าชมได้หรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับทาง AFC ว่าจะพิจารณาอย่างไรนะครับถ้าช่วงนั้นเมืองไทยเนี่ยผ่านพ้นเรื่องของโควิดไปแล้วไม่มีคนติดผมก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้ยิ่งถ้าเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้บอกเลยนะครับมันจะทำให้สโมสรไทยลีกเนี่ยมันมีกำลังใจเยอะขึ้นเป็นหลายเท่านะครับแฟนบอลพร้อมมาเชียร์เต็มที่แน่นอนโดยเฉพาะราชบุรี BG รวมถึงการท่าเรือนะครับได้ดูทีมรักเล่นฟุตบอล AFC Champions League ยังไงก็มาดูครับแล้วก็เชียร์กันแบบสุดเสียงแน่นอนนะก็รอดูแล้วกันแต่เรื่องนี้อยู่ที่ทาง AFC ว่าจะเอาอย่างไรนะครับขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าทีมจากไทยลีกโชว์ผลงานได้ดีในศึกฟุตบอล AFC Champions League ในปีนี้ก็มีสิทธิ์ที่ค่าสัมประสิทธิ์จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะทำให้ปีต่อๆไปเราจะมีตัวแทนจากไทยไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League เยอะขึ้นแต่อยู่ที่ว่าผลงานของทีมจากไทยลีกดีแค่ไหนในศึกฟุตบอลเอเชียนะครับก็รอดูแล้วกันนะผมไม่อยากเห็นภาพว่าในอนาคตเราเนี่ยมี3ทีม ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มชัวร์ๆแล้วก็ทีมเพย์ออฟทีมที่4เนี่ย ได้เพย์ออฟในบ้านเหมือนกับพวกทีมจาก J League K League อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันจะทำให้ทีมจากไทยเท่มากนะคราวนี้ครับก็อยู่ที่ว่า BG การท่าเรือราชบุรีสิงห์เชียงรายเนี่ยจะมีการเตรียมทีมดีแค่ไหนนะครับและต้องทำให้ทีมพร้อมที่สุดนะเพราะฟุตบอลเอเชีย ถึงแม้เราจะได้เล่นในบ้านตัวเองแต่มันก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะคุณภาพของทุกทีมที่มาเล่นรายการนี้มันคุณภาพระดับท็อปของลีกทั้ง มันเป็นคุณภาพระดับท็อปของลีกนั้นๆหมดเลยนะครับห้ามประมาทเป็นเด็ดขาดและต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุด BG ไม่เป็นห่วงนะครับเพราะว่าเขาพร้อมสุดๆแล้วในตอนนี้นักเตะก็เสริมไว้มารอแล้วและตอนนี้ ทีมก็ลงตัวสุดๆในทุกตำแหน่งเลยนักเตะก็มีประสบการณ์ในเวทีเอเชียไม่ว่าจะเป็นดิโอโก้ตุนเยสธีรศิลป์แดงดาวิกเตอร์คาโดโซฉัตรชัยบุตรพรมนะครับ ส่วนการท่าเรือเนี่ยตัวผู้เล่นก็มีให้เลือกเยอะมากมายและถ้าเขาจะเสริมใครเขาก็พร้อมเสริมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่าเรือก็มีแผนรองรับไว้แล้วส่วนเชียงรายที่ไปเล่นรอบเพลย์ออฟเนี่ยนักเตะของพวกเขาก็มีประสบการณ์ในรายการนี้กันเยอะอยู่แล้วเพราะเพิ่งผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมก็ไม่น่าเป็นห่วงก็รอดูว่าจะผ่านแดกูทีมจากเกาหลีใต้ได้หรือเปล่านะก็เหลือแค่ราชบุรีนะครับที่ต้องเสริมพอสมควรเพราะว่าเป็นทีมที่ประสบการณ์น้อยมากๆในศึกฟุตบอล AFC Champions League ทั้งตัวทีมรวมถึงตัวนักเตะนะครับและนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลยนะที่กำลังจะได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งผมคิดว่าได้เล่นแน่ๆเหลือเพียงแค่ confirm อย่างเป็นทางการเท่านั้นนะและอย่างการได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันต่างจากการเล่นรอบเพลย์ออฟมากๆเพราะว่าลงทุนไปยังไงก็โคตรคุ้มนะครับอย่างน้อยรอบแบ่งกลุ่มเล่น6แมตช์ในบ้านตัวเองโอ้โหเพราะฉะนั้นราชบุรีนะครับ จัดเต็มได้เลยในเรื่องของการเสริมทัพนะครับ ตอนนี้ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้ราชบุรีก็มีการเสริมแล้วนะครับโดยติดต่อนครราชสีมาด้วยการ ไปยืมตัวเดนิสมูริโลกองหน้าชาวบราซิลคนเก่งของทัพสวัสดิ์แคทที่ตอนนี้กำลังลุ้นดาวซัลโวไทยลีกมาร่วมทีมมาใช้งานในช่วงที่ฟุตบอล AFC Champions League แข่งขันและผมก็เชื่อว่าทางโคราชน่าจะโอเคนะครับนักเตะก็ได้เงินเพิ่มและอย่างได้ไปอัปเกรดฝีเท้าในรายการฟุตบอลอย่าง AFC Champions League นะครับนักเตะน่าจะ happy เหมือนกันนะก็ผมเชื่อว่าน่าจะได้มา1คนแต่ทั้งนี้ต้องรอ confirm อีกหนึ่งทีอะไรก็ยังไม่แน่นอนนะครับในส่วนของการเสริมทัพก็ต้องรอทางราชบุรีออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ยังต้องเสริมนะครับเพราะว่าดูแล้วนักเตะชุดนี้ของราชบุรีเนี่ย มีที่จะใช้งานได้ในเวทีเอเชีย ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องเสริมให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะโชว์ผลงานให้ดีให้ได้ในรายการ AFC Champions League นะครับแล้วผมเชื่อว่าทีมงานของราชบุรีในตอนนี้เนี่ยเขาก็มองที่รายการ AFC Champions League เป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะมีการเสริมทัพเข้ามาและเตรียมทีมอย่างดีนะครับก็ติดตามกันอันนี้เป็นข่าวดีจริงๆนะครับของวงการฟุตบอลไทยนะครับที่ AFC เลือกเนี่ยแสดงว่าเขาเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยจัดได้สนามฟุตบอลเราก็พร้อมและมันส่งผลต่อการเป็นเจ้าภาพในรายการอื่นๆที่ยิ่งใหญ่ในเอเชียในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับต้องชื่นชมจริงๆนะในครั้งนี้ครับขณะที่ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยหลายคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมากๆว่าพี่เจเจ็บหนักไหมอย่างที่ทราบว่าฟุตบอลเจลีกในคู่เมื่อวานที่ผ่านมาที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกไปเยือนซานเฟสเซ่ฮิโรชิมานะครับเกมนี้ผมบรรยายเนี่ยก่อนเกมนะครับทางเจลีกส่งมาว่า รายชื่อเกมนี้พี่เจชนาธิปออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนเลยและพี่เจก็วอร์มร่างกายอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าพอแข่งขันจริงไม่มีชื่อของพี่เจเป็นทาคามิเนะลงมาเล่นแทนหลายคนก็สงสัยว่าพี่เจ เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ลง ผมก็ไปเช็คมาพี่เจเนี่ยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงตอนวอร์มร่างกายตอน sprint ก่อนที่เกมจะเริ่ม ซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่น่อง แล้วน่าจะเป็นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยแหละ และหลังจากนั้นเนี่ยพอไม่ไหวพี่เจเขาก็ไม่ได้ลงเล่นใช่ไหมซึ่งทางซัปโปโรก็ให้ทีมแพทย์ตรวจพี่เจอย่างละเอียด ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยพี่เจก็ไปตรวจสแกน MRI ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าได้รับข่าวดีนะครับ อาการบาดเจ็บของพี่เจชนาธิปไม่ได้เจ็บหนักมาก กล้ามเนื้อไม่ได้มีอาการฉีก เหมือนตอนแรกที่เขาเป็นห่วง แต่แค่อาการกล้ามเนื้อของพี่เจเนี่ยเกิดจากการหดตัวเท่านั้น ทำให้อาจจะพักเพียงแค่ 1 สัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นพี่ทิบอกผมมาก็หายห่วงนะครับ ซึ่งพี่เจชนาธิปเขาคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้ในวันที่ 17 มีนาคม ในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับจะพบกับอุระวะเรดเดมอน ก็เท่ากับว่าพี่เจเนี่ยได้พักไปเลยสัปดาห์นี้ เพราะซัปโปโรก็ไม่มีโปรแกรมนะครับ เพราะคู่แข่งของเขาในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะเจอกัมบะโอซาก้า แต่กัมบะเนี่ยแข่งไม่ได้เพราะว่ามีนักเตะในทีมติดโควิดนะครับ ก็ทำให้ซัปโปโรแล้วก็พี่เจได้พัก 1 สัปดาห์ ก็เดี๋ยวกลับมาได้แล้วในเกมที่เจออุระวะ เป็นข่าวดีจริงๆนะครับ เพราะว่าแฟนบอลชาวไทย และแฟนบอลซัปโปโรเนี่ยไม่อยากเห็นพี่เจชนาธิปเจ็บ เพราะตอนนี้กำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะทางฝั่งซัปโปโรนะครับเขาออกมาพูดเลยว่าในเกมกับฮิโรชิมาการขาดพี่เจชนาธิปไปมีผลจริงๆ ทาคามิเนะที่ลงมาเล่น เขาไม่ใช่พวกมิดฟิลด์ตัวรุกเห็นได้ชัดว่าบอลออกจากเท้าของทาคามิเนะเนี่ยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ไม่เหมือนกับพี่เจที่มีลูก killer pass ลูกจ่ายบอลทะลุช่อง แล้วก็ลูกการลากเลื้อยนะครับก็ถือเป็นข่าวดีจริงๆนะก็เดี๋ยวจะกลับมาแหละก็ไม่เจ็บหนักมาก ซึ่งตอนนี้พี่เจเขาก็พยายามรักษาสภาพร่างกายให้ดีที่สุด เพราะเขาเนี่ยอยากเล่นฟุตบอลให้ได้เยอะที่สุดในฤดูกาลนี้ครับเพื่อพาซัปโปโรประสบความสำเร็จตามเป้าหมายให้ได้นะครับ อันนี้ก็ให้กำลังใจพี่เจกันเยอะๆนะครับ และก็เป็นข่าวดีจริงๆ ที่เขาไม่เจ็บหนักมากครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ